ซื้อเลยซื้อเลยเหมาเลย
เฮ้ยพี่ดุ๊ด
แก้ยีราฟวิปครีมอย่างเดียว ไม่แยกนะ
ค่ะ เอาเป็นเอ่ออะไร
ขอเป็นเป๊ปซี่สิบห้าครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมคลิปพี่ป๊อปขึ้น feed ทุกวันเลยนะ
พี่ไปแท็กไว้หรือเปล่า เลยขึ้น
หรอ
ล้อเล่น
ไม่ใช่มั้ง
แท็กป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ชื่ออะไรนะ จ้าวางข้างล่างได้เลยนู่นใช้กระปะก็ได้นะ
ฮะ
จะได้ไม่มีใครเหยียบ
ฮะ
ของเราก่อนค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
บนอะไรอ่ะ
กลับมาเพื่อซื้อน้ำมาที่ป๊อปเลยสิ
โอ้โห แล้วอยู่ประเทศไทยดีแล้วนะ อ่าน้องสายก่อนจ้า
ซื้อนะ
ฮะ
ไม่เจ๊หนูมาที่หลังหนูได้คนแรกอะ
เอ้า ก็ตามคิวไง
น้องรัก
ใช่ปะ
เอารถชาเขียวเขาไม่ขายรถนะ
เดี๋ยว
น้องแขเศษเหรียญ
รถให้พี่เก็บไว้ พี่ไม่ขายรถ
แล้วแล้วแล้วถ้าพี่ขายรถแล้วพี่จะมา
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
เดินมาไงแบกของทีละอย่าง
พี่ขายรถพี่ต้องแบกมาแล้วแหละ
ฉันสูงเท่าไหร่ฉันสูงเท่าไหร่
พี่สูงแค่ร้อยห้าห้าเองนะ
ฉันสูงเท่าไหร่ พี่ตอบหนูก่อนฉันสูงเท่าไหร่
อ๋อไหนอะสันสูงห้าบาทจ้ะ
ห้าบาท
หวานเจี๊ยบกี่ห่อครับน้องนาย
อันนี้เท่า
บ้าง
สามห่อสิบห้าบาท
ไหร่
อันไหนจะอันละอันละห้าบาทเหมือนกัน
บ้าง บ้าง
งั้นก็เอาไปเลยสิบบาท
บ้าง ฮะ
หยิบได้เลยนะจ๊ะ
เกี่ยวอะไรกับมัน เลิกกันแล้ว ไม่เป็นแฟนกันแล้วเลิกกันแล้ว
ใครกับใคร
จีโน่
เอ็งกับจีโน่เลิกกันแล้ว
ได้แล้วเลิกกันแล้ว
เฮ้ยเลิกกันแล้ว
จ่ายตังค์แล้ว
พี่แอปเปิลอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบห้าบาททอนตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว
ขำขำเลยขำหน้าเลย
ทอนตังค์แล้ว
พี่ป๊อปเอาหน้าเขียวด้วย
กันแล้วกูพูดเรื่องจริงอะ
พี่พี่ฟิกสิบสอง
สามห่อ
โอเคค่ะ หยิบไปได้เลยนะ
กูเลิกกันแล้วอะ
ก็คนโหดเขาอยากนอน
ไปหามันดิ
ก็เลิกกันแล้ว
ก็เลิกกันแล้วอะ
พี่ป๊อปไอโฟนสิบสามไอโฟนสิบสาม
จิโน่หล่อเกินไปคือหนูใจ
เพื่อนหรือเรา
ไอโฟนสิบสามไอโฟนสิบสาม
ละลายเลย ว้าว
ไหนไอโฟนสิบ
ฉันให้ดูกล้องให้ดูรุ่นหนูยังไม่ได้สั่งหนูยังไม่ได้สั่งไข่เจียวเลยพี่ป๊อปไอเกม
พวกเรานี่ไม่โอ้ยเสียง
เอาทำไมไม่
ฝากไว้ก่อนได้ไหมอะมือเต็ม
เฮ้ยเตะใครมารับวะ
ได้ เดี๋ยวพี่เก็บไปให้
เฮ้ยหนูรักพี่ป๊อปมากอะจุ้มอะ
เดี๋ยวพี่เก็บไปให้
พี่ป๊อปรำคาญหนูไหมเนี่ยเพื่อนหนูยังค่ะ
ถ้าไม่มาแล้วเหงาแน่เลย
ยักคิ้ว
หนูสั่งได้นะคะ
เดี๋ยวหนูมานะพี่ป๊อปครีมเอาวิปครีมสิ
ได้จ้ะ วิปครีมสิบบาท
พี่ป๊อปบอกไปเถอะ
วิปครีมสิบบาทให้หน่อย
โอ้พี่โดนมาแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวปิ๊
เอาของเราของเราเอาเลยเปล่าหรือฝากไว้ก่อนสี่สิบสี่สิบห้าบาท
อ่ะเออ เอามา อ้าว
ใช่ไหม
ป๊อปมี
สาม
แป๊บหนึ่ง
ทิชชู่ไหม
สี่สิบ
แป๊บหนึ่งนะพี่ป๊อป
นี่ของของน้อง
เอาเอากระเป๋าตังค์อยู่นี่ล้วงอะไรวะ
เอาอะไรคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่หยิบให้นะแป๊บหนึ่งนะ ของพี่จะเป็นน้องนี่นะคะ ใช่ไหมคะ อันนี้ของเราอีกห้าบาทให้พี่ห้าบาทขอบคุณค่ะ อันนี้ของเราสามสิบพี่รวมไป
เออเออกูเขามองไม่
ก็
ถูกต้องไหม
ที่รักแต่ว่า
คือ